สอด
จ้า
คือได้ยินว่างวดแรกเขาเจ้าถือ
ถือกันแล้วเพิ่นมา
แม่นบ่
เรื่องศักดิ์สิทธิ์
เพิ่นให้เพิ่นหองเพิ่นยานบ่มีหมองอยู่
เป็นจั่งใดอันคือว่าอันอีหยังก่อ เพิ่นว่าอันเพิ่นฮ้องเพิ่นไห้เพิ่นจังใด้
อัน ให อันแม่แม่เจ้าของแม่ครูนะให้
ค่ะ
ให้มาเข้ามาอยู่วัดพระครูว่ามาอยู่หมองมันร่มเย็นทีละ
อื ม
ค่ะ
เพิ่นยานบ่มีหมองอยู่หมองสาวบ่สิย้ายเพิ่นเพิ่นก็มาอยู่พีกะอยู่เย็นเป็นสุขก็ให้ให้ไผเขาถือแก่เขานาพวง
ค่ะ
ตาเป็นไงที่โอ้คุณคิงลุกเลยสิไป
ค่ะ จ้ะ
อืมเป็นจังใดเจลัง
เจ๊คนคิงลุกเลยแม่ป้อนไงเขาแม่นบ่เลยสิสด
อันเอามา ประสอดเอามาเธอแรกอันได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าถือทั้งบนทั้งล่างบ่
แม่นเขาน่ะพ่วงแล้วเขาอาการเขาซุ่มเขาอัน
บ่ โอ้
เพิ่นนี่เพิ่นเขามาลูบเขาได้ตัวใด
เขาได้ตัวดีแล้วบ่เนาะพี่น้องงวดนี่
เขาโอ้ยเจ้าแม่ก็
สาธุ เอาเพิ่นมาไม่จักขอนอันนี้อันประสอด
ขายลูกหลาน
มาไม่จักขอนค่ะ
นี่ สี่
ฮะ
สี่ขอน
ตา
สี่ขอนเลยบ่ป๊า
นี่แม่นหนึ่งสองสามสี่
ด
อ๋อตัวอุ่นคนคิง
สี่ขอนนี่ เอามาใหม่
ค่ะท่านผู้ชม
เอามาจากอัน
ฮะ
เขาขุดลอกหัวอยู่หน้าอันเขาตาห่อนนะ
คือผู้ฝันผู้ว่าเข้าเข้าสิงร่างพร้อมบ่
เขาสิงร่างผอมเราให้เถอะมาฮอดวัดเราจังเราจังเศร้า
บ่ บ่ผู้ฝันผู้ว่าเข้าเข้าสิงร่างพร้อมบ่
เขาสิงร่างผอมเราให้เถอะมาฮอดวัดเราจังเราจังเศร้า
บ่ บ่
พระครูรดน้ำให้พระครูก็ว่ามาอยู่มองลมเย็นเป็นสุข
อย่าฮ้องอย่าให้วะติ
อย่าห้องบ่ให้ห้อง
ค่ะ
ให้นั้นเพิ่นยานบ่มีมองอยู่มองเศร้านะมาเพิ่นก็เลยให้เลยห้อง
แม่นเบิดบ่พิสอดนี่หลายๆอัน
จ้ะ แม่นซี่ซี่ขอนนี่เพิ่นมาใหม่
อืม
อ๋อ
สี่ขอนี่แม่นหมด
โต
จ้ะแม่น
ปาดบ่แม่นน้อยเด้อประสอด
โอ้ยบ่น้อยใหญ่กว่าอันเก่า
ใหญ่โอ้คนคิงลุกเลย
ค่ะ
โอ้ยมือมาที่แรกนี่
แสดงว่าพี่สอดว่าถ้าไม่มีผู้ใดมาขออันบ่อันอันมาใหม่นี่
ว่าท่านได้มีไผมาขอบ่
มีนี่นี่เขาลูบแป้งเขามาขอ
บ่ดีนี่อันนี้สิมาใหม่นี่แหม
อันอันมานำกันน่ะ
มาพร้อมกัน
ที่มาพร้อมกันน่ะ
แต่เขาเพิ่งทากอันนั้นบ่
แต่เขาอันท่าแต่ตัวนอก
โอ้
เจ้าแม่กับโผดภายลูกหลานเด้อ
จะได้เฮ็ด
โอ้ย
มาส่อง
บุญ
เปิดแน่เปิดทรัพย์เปิดโชคให้ดูให้หลานแน่เป็นบุญหูบุญตาเนาะเพื่อได้มาทำบุญเพิ่นแฮงอันเฮ็ดบุญคุ้มเขาบุญ
มาหา จ้ะ จ้ะ อืม
โฮมล้านบุญภาคอีสานเฮาเนาะโฮมล้านนี่
เอาเจลังถ้ามีเส้นขอให้เนี่ยถ้าเจ้ามีเส้นเมื่อวานนี้ยังเข่าสามตัวเอาลองเบิ่งกันดูมานี่
โอ้ยสามตัว
ขอเหล็กใหญ่เพิ่นแน่
อุ้ย
สามตัวห้าน้อยบ่
เป็นแบบอัน
แม่น
เป็นแบบดีใจเป็นแบบจังได
ถือคู่มือไหม อีหยังก็เจ
เป็นแบบดีใจเป็นเป็นคือจัง
อืมเพิ่นสิ
เป็นจังไดเป็นคือสิให้คือเป็นเป็นดีใจจังได
มีโชคมี
เพิ่นดีใจบ่
จ้ะ
เพิ่น
เอา
เป็นแบบคือจังเพิ่นอันจังไดล่ะ
ดีใจ
ขอเพิ่นแน่เจลัง
อธิบายบ่ถูก
จะได้เจ้าก็มาฮอดพี่แล้วมื้อนี้
อืม
อืม
โปรดภัยลูกหลานเด้อเจ้าแม่
โอ้ยผู้ขาอัน เห็นสามตัวเด้อปู่ย่าเอ้ย
สามตัวเพิ่นก็จะมาทำบุญทำทานเฮ็ดมือ
เนาะ แม่นตัวมือวันวันที่สี่เด้อเนาะพี่สอดอันบุญเนาะ
จ้าจ้า
ให้เฮาถือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเขาเจ้ามาเขาเจ้าเห็นแหละอันนี้เขาเขาเจ้าถือเลขถือเบอร์นำเขาเจ้าก็สิโอนมาเฮ็ดบุญเนาะพี่สอดเนาะ
จ้า แม่น
ประชันบ่เห็นแบบนี้ก็บ่ได้เด้
เอาเอ่ยผู้ตาดีเด้อขอเพิ่นเด้อจังแต่งขันหามาเมื่อนี้มันมา
เห็น
จ้า
ด่วน
จ้า
จ้า
อ่าเมื่อนี้
แต่งขันหามาขอขมาเพิ่น
ขอเพิ่นก่อนจ้า
อืม
ขอเพิ่นแน่เอ่ย
จ้า
เดี๋ยวหนูยังอันนี้ เดี๋ยวหนูย่างไปเบิ่งหมองใหม่
ถ้าเพิ่นมีเส้น เนาะประสอด
จ้า
บ่เห็นแล้วเป็นเป็นคนทิ้งลูกแล้วเป็น เป็นตื้นตันใจแม่ก็จัง
จ้า
ก็จังสิให้ก็จังเป็นนั่นอย่างนี้
เอาพี่น้องก็ซ่องเอาเด้อแอดเจตังกับสิทายให้เบิ่งซื่อๆได้จักไผสิตาดีโชคดีเนาะประสอดเนาะ
จ้า
เขาเจ้าคือว่ามาขึ้นมากัน ถือทั้งบนทั้งล่างหานางวดทีแรกคือบ่เฮาบ่ฮู้จักไปหาแต่หม่องอื่น
ไปที่บ้านเจ้าของ
คุณนายแตนว่าสุโตคือบ่มาเอาอยู่บ้านเฮาคือไปไก่แท้เพิ่นว่าเอาสุโตคือบ่บอกก็เลยว่าจังซี่
อืม
บอกก็สิได้ให้คน มาซ่องมาเบิ่งเถอะเขาโชคดีเขาก็สิได้ร่วมบุญนำเฮามันตัว
จ้า จ้า
มาส่องกลางวันแสกๆเลยเพราะว่าตอนแรกสิได้เดินทางไป ธุระสารคามพี่น้อง เพิ่นมีเซนส์ด้วยอันนั้น
อืม
เมื่อวานนี้ไปซ่องอยู่อันนั้นกะเพิ่นก็เห็นเลยแม่ประสอด
อืม
เจ้าเห็นอยู่บ่
ได้เลขห้าหน่อย
แม่นเข้าสามตัว เห็นแล้วบ่เจ๊
จะตังมาเบิ่งนี่ดิ
ไปประสอดเฮา <laughs> ถ้าเขาเอิญ ถ้าเขาเอิญสะก้อนเฮาจังไป
คุณนี่ได้แต่บนละบัด
ค่ะ เปิดโชคเปิดลาภให้แฟนคลับแน่อย่าไปหายไกลไปไกลคักหลายไกลๆก็ให้โชคให้หมาน้ำแน่
อืม
มื่อนี้แอดเจตังกับเจล่างกะมาทำบุญน้ำเพิ่นพี่น้อง
เป็นห้าเจ็ดหนึ่งเลยเลข
นั่น
ฮะ
นี่เลขห้า
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
นี่เลขห้านี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่ง
แมน
นี่
จะได้เนาะบ้านนี่พี่น้อง
นี่เลขห้านี่
ห้า ห้าเจ็ด
ห้าตัวนี้น้อยนี่ห้าเจ็ดหนึ่งนี่เลขนี่
ห้า
โอ้ติ
แม่นนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเอาเบิ่งใกล้ๆเจ็ดตัง
โทษเด้อเอ้ย
นี่เลขห้านี่ตัวนี้น้อยนี่เห็นบ่ห้านี่เลขเจ็ดนี่นี่เลขหนึ่งนี่เห็นบ่ เพิ่นว่าอยู่หันบ่มีเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าหายางมาพี่พอแต่ยางมากก็มาเห็นเลยนี่เป็นห้าเจ็ดหนึ่งเบิ่งเอาเลยนี่นี่เลข
โอ้ติ ห้าเจ็ดหนึ่งบ่เอ้ย
แม่นจ้ะแม่นเบิ่งเลย
เลขใหญ่หรือเลขน้อยนี่
เลขใหญ่เลขใหญ่
ห้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
จ้ะ บ่แม่นหวยห้าน้อยบ่แม่นหยังเด้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่
โอ้หัวใหญ่
จ้ะ
หัวใหญ่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
นี่เด้เลขห้า น้อยๆนี่เลขห้านี่เลขเจ็ดเห็นบ่นี่
ตัวกระเป๋า
นี่เลขหนึ่ง นี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่งนี่เลขห้าน้อยๆนี่จิตตังซองมึงดู
เต
เห็นบ่
บ่เห็นค่ะ
นี่เจ็ดหนึ่งเมืองเกิงอยู่นี่แหม่ในในโทรศัพท์เขาเห็นบ่นี่เจ็ดหนึ่งนี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่งนี่แหม่
เอาติ ตัวใหญ่ๆนี่บ่
ข้อยก็เห็น
แม่น
โอ
น้องพิสวัสดิ์
เห็น้เป็นเจ็ดหนึ่ง
อุ้ยคนชิงลูกเลย
แน่ป้าสอดเห็นบ่
เห็น
เจ็ดหนึ่งนี่แหละเรียกไกลๆนั่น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 
เจ็ดหนึ่ง นะเลขเจ็ด
ค่ะ
เลขหนึ่ง
เอา
นี่มันก็เห็นเป็นเจ็ดเก้า
บ่ อันนี้บ่เอ้ย
แม่นนี่เจ็ดหนึ่งนี่เลขหาเขาซองอยู่ไกลเจ๊ตังลองยืนอยู่ไกลๆนี่เลขหาตัวหนึ่งอยู่นี่นี่เลขหาตัวหนึ่งอยู่นี่เพิ่นอาจจะให้สามตัวห้าเจ็ดหนึ่งก็ได้นี่เลขนี่
หาเจ็ดหนึ่งบ่ค่ะ
แม่นจะเบิ่งไกลๆเลย พี่สอดดาขึ้นหนูบ่เอาเจ็ดหนึ่งบ่
แม่น แม่นเบิ่งอยู่พี่ก็เห็นชัดแฮงคัก
เจ็ดหนึ่งอีหลี แม่นจ้ะ เห็นชัดเลยเนาะผู้เลขหาเห็นบ่
จ้ะ
อยู่ทอบเถิบมากพี่เลขหาแต่เลขนั่นเป็นเลขเจ็ดหนึ่งงามคักเลย
แม่น เจ็ดเจ็ดหนึ่งน่ะงามงาม
สรุปว่า
เลขไอ้พ่อขอแม่ตะเคียนได้หาเจ็ดหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
นี่เลขหายังเดี๋ยวไปยังเห็นเนาะพี่สอดเนาะ
จ้ะแม่น
ค่ะ
นี่เจ็ดหนึ่งมึงเนี่ย
เลข
อื
เดี๋ยวไปยังเห็นเลย
เจ็ดหนึ่งน่ะงามงาม
ม
อืม บ่หาแต่ไปขอไก่ได้เก็บแต่ก็ไม่
ไปเฮาไปพุ่นบาดนี้ทางเพิ่นเฮ็ดงามๆพุ่นปะ
ที่ขอที่ผายเพิ่น
สา
อันนั้นคือเจ้าแม่ตะเคียนคือกันเนาะ
ธุให้ลูกให้หลานถือ
อ่า
เอิ้นเพิ่นว่า
เด้อในวันที่หนึ่ง
อ่า
จังไดเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้ได้ซื้อเด้นี่
บ่ได้ซื้อเด้
เจ้าแม่เจ้าแม่นี่แหละเพิ่นก็ว่าเจ้าแม่ตะเคียนน่ะเพิ่น
ซื้อหยัง
เพิ่นต้องมีซื้อเด้เนาะโอ้ขนชิงลูก
มาจากนั่นค่ะ
อ๋อ เพิ่นให้เพิ่นฮ้องเลยบ่อันปลาสอดอันผู้อันนั้นน่ะ
เอิ้นแต่เพิ่นว่า ให้ ให้
สาธุ
ให้เข้ามาฮอดวัด
มา
พระครูก็เลยว่าบ่ให้บ่ฮ้องน่ะมาอยู่หมองมันร่มเย็นเป็นสุขแล้วเพิ่น
ขนชิงลูก
ค่ะ
ว่า
จิตา ขนหัวลูกสาบลาวเลย
แม่นบ่เอ้ยล่ะ เอ็นประกันได้อยู่บ่ว่าหั่น
หือ
ได้เบิ่งแล้วบ่
เบิ่งหยัง
เลขแหม
บ่ได้เบิ่ง
คือว่าหมู่เจ้าถือกอยู่
ถูกอยู่ก็ด้ามหน่อยนี่ล่ะ
บ่
แต่ว่าบางจัง
ป้าสอดเห็นเจ็ดเก้า
ตั้งเจ็ดเก้าบางจังหนึ่งที่เป็นเจ็ดหนึ่งแต่ว่าหนึ่ง
บ่ ป้าทนคือเฮ็ดงามแต่ค่ะท่านผู้ชม
เออ งามอยู่บ่
อันนี้เป็นฝีมือของคุณป้าสุ่มคุณป้าสุ่ม
เออ
ครูหลายๆท่านที่เพิ่นซอยเจตังบ่ได้ซอยเด้อพี่น้องเอาแต่ <laughs> น้ำกับ
อือฮึ
อันอีหยังก็พัก บักอึ
อืม
บักอึบักน้ำค่ะเอามาซอยเพิ่น
ยายบักน้ำบ่
มีบักอึ แล้วก็อันกะหล่ำผักกาดขาวบักพริก
อืม อืม
กระเทียม น้ำสิแพ็ค
อ๋อ
มันนี่เอามาทำบุญน้ำบ่ได้มาเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหยังดอกได้อยู่
สาธุเอาเด้อพี่น้องนำกันเนาะประกัน
นำกัน
อาตะกอนหากอนเพิ่นให้เลขอยู่นี่ได้
ให้หั้นแหล้วเออ
ตอนตอนที่เฮาอันเคยเฮ็ดปีกายเห็นไหม
ถูกแล้ว
เนาะ
เออ
ปีกายเห็นไหมเออยุ่นจุดธูปจำได้อยู่บ่
อืม แม่น
เนาะ
อันนี้ก็อันนี้เอาให้เพิ่นไปบอกนิมิตฝันเอา
ฮะ บ่
อืม
ไปขออนุญาตซองงวดก่อนเพิ่นให้เด้อนี่
ไปเบิ่งก่อนเนาะไปเบิ่งก่อนเนาะ
มามาแต่คนมีเส้นนั่น เมื่อวานเขาสามโตเมื่อนี้มาขอเพิ่นที่ได้มาเฮ็ดบุญนับกันขออนุญาตเด้อค่ะ
ไปเบิ่งก่อนเนาะ
ก็เฮ็ดงามแท้นี่ ป้าดพี่น้อง โฮม อ่านว่าจะได้ก่อนนี่
โฮดโฮงอาหาร
ฮะ โฮงหยังก่อ
โบฮาน
โฮงหดโบฮาน โบโบคือโม โบเนาะ ค่ะท่านผู้ชม นี่คนมีเส้นปีที่แล้วนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเอ้ยยุ่นจำได้อยู่เพื่อใส่เกิบขึ้นมานี่
เขาใช้รวบได้
ใส่ไม่เป็นไรค่ะใส่ได้ใส่ได้ใส่ทุกคน
บอก ขออนุญาตนะคะ
ที่หันเห็น
งวดที่แล้วเจ้าจุดธูปได้เจ้าจำได้บ่เอ้ย
ได้ได้
นั่น เจ้าคือบ่มาขอให้มาข่อยเด้
ข้างล่างเป็นหา
<laughs> ก็เอ้ยพวง
เพิ่นบอกเองเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้า
บ่
นี่เป็น
หนึ่ง
เอ้ยยูนเจ้าฝันอยู่บ่งวดนี่
เจ็ด
เป็นหนึ่งเจ็ด
ต้องถามเอ้ยยูนเพราะเอ้ยยูนได้โชค
บ่อยากเว้ากะโดแล้วย้านบ่หมานเนาะ
บ่
ฝันอยู่
คือบ่เว้าสู่ฟังแหน่เธอเขาถือก็สิได้มาเฮ็ดบุญนำเฮาเนาะ
ห้าเจ็ดหนึ่งอยู่
ฝัน
ฮะ
นี่เห็นหนึ่งเจ็ด
ฝันเห็นบ้านเลขที่เก่าเจ้าของเรือนเก่าเจ้าของ
จ้า
ค่ะ
เอาสิคือ
อ่ะขอโศกนำแหน่เอ้ย
บ้านเลขที่หยัง
เนาะว่าไงเนาะ
หกเก้า หกเก้าหก
แม่นเพิ่นให้แล้วเห็น
ฮะ
หกเก้า
แล้ว
บ้านเลขที่หกเก้า
บ้านเลข
เก้าบ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่สอง
ฝันเห็น บ้านเลขที่เก่า
สองเออเรือนเก่าที่อั่นกำลังแม่นที่กำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อที่เขาถมดินนะบ่ อ๋อ หกเก้าบ่ค่ะ
แม่นหกสิบเก้า
หมู่สองแต่ว่ายังไม่ได้จุดถูกได้เนาะ
แม่น บ้านเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
จุดให้แน่เอ่ย ใช่ละเอ่ยเอ่ยเอ่ยไว้จะได้ก่อนหัน
เนี่ยจะให้เบิ่ง
ให้เบิ่งใช่ละ
อยู่หันเห็นห้าเจ็ดหนึ่งอยู่นี่เห็น หนึ่งเจ็ดห้าเดี๋ยวน้องให้เบิ่งเบิ่งเกิ้งเลยล่ะค่ะ
อ่ะ ใช่ละเบิ่งขอใส่แว่นตาสักกันเด้อ
<laughs>
ขอบ่เห็นหงเด้
เออ
ใส่วะ
นี่เด้หนึ่งเจ็ดห้านี่
เอาเจ๊เอไปเอาก็ได้เจ็ดห้า
บ่
หนึ่งเจ็ดห้านี่เบิ่งเกิ้งเลยนี่
มาเบิ่งซอยนะ นี่ใส่
นี่เด้เจ็ดตางนี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดนี่เลขห้านี่
โอ้ข้อยก็บ่เห็นเนาะ
อ่ะ
ตาบ่ดี
หนึ่งเจ็ดห้าได้เลขนี่โอ้คนจริงลุกเลยจ้ะ
เอาบ่ บ่ ไปไปซี่ให้แน่พุ่น
นี่ได้เลขหนึ่งเลขเจ็ด
นี่นะ
ไปซี่มอง
แล้วก็ส่องดูเลยนี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดนี่เลขห้านี่เอา
อ่ะเดี๋ยวเด้อซี่เด้อ
ส่องเลยเจ็ดตา นี่เลขหนึ่ง เลขเจ็ดนี่เลขห้า
โอ้ตีโอ้ยสัตว์
จ้าเบิ่งคักๆเลยชัดปะ หนึ่งเจ็ดห้าเลขนี่นี่เลขห้านี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่ง
อยู่อันพุ่นเด้ทางพุ่นตะเคียนมาใหม่เด้อ
อยู่ฝุ่นเห็นห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
อันนี้เห็นหนึ่งเจ็ดห้า
เอาสาธุสาธุเด้อท่านผู้ชม
สาธุขอให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อ ค่ะถือเลขถือเบอร์ วันที่หนึ่งเพราะว่าบุญเป็นวันที่ที่สี่เนาะ
สี่ แม่นค่ะ
หมู่เฮาจะได้มารวมทำบุญน้ำเพิ่นได้ เงินได้หยังซอยอันวัดว่าเพิ่นพ่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ สร้างบารมีเจ้าของ
เพิ่นไปเอาแล้วได้สามห้ากับเจ็ดห้า
ว่าสิถามอยู่
แน่คือกันเลย
เอ๊ะบ่ได้นัดกันเด้เนาะโอ้ยผง
เอาพึ่งมา
เพิ่นได้ตัวใดก็เอ่ย
เจ็ดห้าเอ้ยเจ็ดห้ากับสามห้า
อืม
เจ็ดห้ากับสามห้าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเอามือใดอันนี้
อันเดียวกันเลย
เพิ่นมาเอาได้สอง วาดมือก้อนเลยค่ะ
โอ้ว่ะค่ะ เจ็ดห้ากับสามห้า ตรงของเจ้าอยู่บ่เอ้ยลัง
แม่นค่ะ
บ่
นั่นเดี๋ยวหนูบ้านท่านไหนไปถ่ายรูปเดี๋ยวหนูถ่ายแต่กันอันเดียวกันเลย
ถ้ารุ่นโชคก็เออยุ่นงวดที่แล้วเออยุ่นเล่าให้เด้ครบรอบพอดี
ชาสีส้ม
อ่ะครบรอบพอดีปีกายนี้ เลขเพิ่นเข้าเพิ่นจุดธูปนี่แหละ
ก็มีไผหัวซ่าพร้อมเนาะเฮ้ย
แม่นจำบ่ได้ว่าตัวใดแล้วแต่ว่าหูว่าเขาว่าจำได้ตอนนั้นน้องเออยุน
เก้าอย่างวะ
เก้าหกบ่เออยุน
ประมาณนี้แหละ
จำบ่ได้
ง่าย
แม่ตะเคียนหยัง
ก็คือเออแต่ย่า
ฮะโอ้ย่าบ่อันนี้
แม่นเออแต่ย่า
โอ้นะคะท่านผู้ชม อันตะเคียนที่มาไม่เพิ่นซื้อว่าหยัง
ห่วง
เฮ้ยพวง
บ่บ่รู้ผู้เดียว
แม่ตะเคียนมาไม่เพิ่นซื้อว่าจะได
บ่จัก
อืม
เพราะว่า
บ่แม่นแม่ตะเคียนได้ไหมย่าง
ฮะ
ย่ายางอันนั้นน่ะ
ย่าหยัง
แม่น
เอาล่อลุ้นลุ้นตัวเลขโชคลาภกับอันคุณพี่ยูนนะคะท่านผู้ชมงวด
แกะเรียบร้อย
ครบรอบปีหนึงพอดีเนาะเออยูนเนาะครบรอบหนึ่งหนึ่งปีนะคะ
แม่น คิดว่ามันต้องยังเป็นตัวเก่าอยู่เลย
เจ้ามักตัวใดโดยส่วนตัว
<laughs> ตัวที่เคยซื้อปีกายนี่แหละ
ฮะ
ตอนนี้นะ
หกเก้าน่ะ
แม่น
อ๋อค่ะ แต่ว่าฝันบ้านเลขที่เก้าเจ้าคือ
หกเก้า
นี่หกเก้าอีหลีบ่บ้านนี้ตรงกับบ้านเลขที่เก้าเนาะ
แม่น
ท่านผู้ชมก็ลุ้นไปนำกันนะคะว่าตัวเลขที่พี่ยุ่นเพิ่นจุดสิได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมตัวแรกก็คือเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ตัวที่สองคือเลขสี่นะคะ ตัวที่สองคือเลขสี่นะคะ ตัวที่สามเป็นเลขหยังคะ น่าจะเป็นเลขแปดนะคะ ตัวที่สาม เจ็ดสี่แปดค่ะท่านผู้ชม โชคโชคมันหมาเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ สรุปตัวเลขในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นให้ตัวเลขเอื้อยล่างนะคะ โชคลาภเอื้อยล่างคนมีเส้นเพิ่นเห็นตัวเลขทั้งสองเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเทิงใหม่แล้วก็เทิงเก่าตัวเลขกลับกันนะคะท่านผู้ชมห้าเจ็ดหนึ่งนะคะมองแรกที่เพิ่นเบิงเพิ่นเห็นห้าเจ็ดหนึ่งมองที่สองเพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมซึ่งเป็นตัวเลขตัวเดียวกันกลับไปกลับมาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งไทบ้านเพิ่นก็เห็นนำกันคือกันนะคะ เป็นเจ็ดห้านะคะ เป็นเจ็ดห้าเหมือนกันค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนพี่ยุ่นนะคะ ซึ่งเพิ่นเคยจุดธูปในปีที่ผ่านมาครบรอบปีพอดีนะคะ รอบก่อนๆที่เพิ่นเคยจุดแต่ปีกายเลขของเพิ่นออกนะคะ แอดเจตังจำบ่ได้จำได้แต่ว่าหกเก้าหกเก้าหกนี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละค่ะ มางวดนี้แอดเจตังก็เลยขอให้เพิ่นจุดธูปให้แน่นะคะ ตัวเลขที่พี่ยุ่นเพิ่นจุดให้ได้เจ็ดสี่แปดค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสี่แปดนะคะ กะเป็นตัวเลขแนวทางฝากไว้ให้กับแฟนคลับแฟนช่องเนาะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโดนใจท่านผู้ชมก็ได้นะคะ ผู้ใดชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะท่านผู้ชม ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเลขไงในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดเจตังขอให้สุกูสุคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวจังไดไปเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ